ไม่ได้นึกถึงไอ้ปอยเลยนะนึกถึงไอ้คนนั้นที่กูไปด่า
ขอโทษนี่
ประโยคคลาสสิก ไอ้เหี้ยกินไก่ของ
เกมนะ
แล้วไงต่อ
อ่ะ
ตอนแสดงหนังเหรอตอนที่มันแสดงหนังใช่ไหม
ยังไง อ่า
คุณท่านผู้ชมนึกถึงหุ่นไม้อะหุ่นไม้ใช่ไหมประมาณ
อ่า
ครับผม
นั่นแหละมันหุ่นไม้
เอ้ยแล้วพระเอกเป็นไงพระเอกเป็นไงพระเอกเป็นไง
ก็หุ่นไม้อะแหละที่กูพูดอะ
แบบ
เออมึงก็พูดไปเลยฟิว
เออพระเอกเป็นไงบอกกูเลย
อ่ะมึงเตรียมกับกูก่อนเดี๋ยวกูได้ไปตัดเอา
ไม่ใช่ไม่เป็นมุกถามเลยพระเอกเป็นไงพระเอกเป็นไง
เออ
อ๋อ
ก็พูดตรงๆอ่ะ
เออ
คนที่อ่ะ
เฮ้ยมันเหี้ยยังไงวะ
อ่ะมันก็ต่อดิฟิว
ไปอย่าปิดช่องไอ้สัตว์ไปละแม่ง โอ้มึงเล่นอะไรกันเนี่ย
มันจะเล่นอันนี้ไอ้พูด
ยิ่งจังไง
เลยว่าไอ้เออกูเล่นเนี่ยกูเล่นหนังเป็นไงวะกูที่กูเล่นหนัง
ก็ดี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 
เออดีแล้วเป็นแบบรอไหมรอไหมพระเอกรอไหม
ไม่รอไอ้สัตว์ตอนถ่ายปั๊บสิวขึ้นเต็มเลย
อุ้ยตอนนั้นมันซิ่วมันเยอะไงดูตอนนี้ดิหน้าใส่เปียบเพราะ การิเย่เมน
เอาอ่ะ
<laughs> มึง
อี ตัดออกมึงไอ้เหี้ย
ตัดดีสัตว์เขาไม่จ่าย ไอ้เหี้ย อ๋อคือมึงอยากเล่นมุกขายของ
เออนั่นแหละ
อ๋อ ของ
เหี้ยแต่ฟ้าก็ต้องตัดออกไอ้เหี้ยเขาไม่จ่าย
ใช่
อืม
เล่นเพื่อ มีอะไรมึงอยากเล่นอยากฝาก นั่นแหละฝากเชี่ยอะไรก็ได้มึง ฝาก <laughs> พูดฝากไอ้เชี่ย
โปรโมทครับโปรโมทโปรโมทโปรโมทครับเอาลงให้ด้วยไอฟิวเอาลงให้ด้วย
ไปเพื่อน
กูเห็นตั้งนานแล้ว
ภูรินทองดี ภูรินทองดี
กู เห็นตั้งนานแล้ว
เออเออเอาลงคลิปตัดลงคลิปโปรโมทให้ด้วย
ถ้ากูพูดว่าฝากนะมันต้องมีสองคนอะที่แม่งแบบ เสื้อครับเสื้อครับเฟซครับเฟซครับแน่ๆไอ้เหี้ย
โปรโมทด้วยโปรโมทกับไอ้ฟุกสองคนอ่ะ
เออ
อันนี้พี่ อันนี้น้อง พี่น้อง
เฮ้ยเคยเห็นกูตบเมียชนหน้ากล้องว่ะ
เอาดิ
เฮ้ย
เอาดิเอาดิ
เอาวะ
เฮ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ตลกกล้าหน่อยเฮ้ย
เอาเลยบ้านมึงไม่ใช่บ้านกู
เคยเห็นปะ
เคลียร์กันเองนะจบนี้เคลียร์กันเองนะ
จำได้เคลียร์กันเองนะกูไม่เกี่ยวนะ
ขอโทษขอโทษขอโทษเป็นการแสดง
เอ้ยเอาก็ต้องตบแบบกับแอมเฮ้ยฟุกมึงเคยเรียนรู้ไม่ใช่แบบว่าตบแบบตลกมันเป็นยังไง
เหรอ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เอ้ย มานี่มานี่ตบแบบตลกมานี่
โชว์หน่อย
จบแบบตลกแต่ทะเลาะกันจริงกันเลย
ดู
ทำไมล่ะแย่งบังเลย
นี่มาแล้วตัวเด็ดมาแล้ว
อยากได้ผู้หญิง
เอ้ยไอ้ตังทำดนตรีไอ้เนี้ยไอ้วะ
เออ ไอ้แท้แดดแท้แดดอะ
เออมาดู
อะแทแดแดด แทแทแดดแทแดแดด แทแดแดด แทแทแดดแทแดแดด
เดี๋ยว กูนึกว่ามึงจะใช้ตรงนี้ ไอ้ใช้ตรงนี้ไหม โอ้
ไม่ได้
เอาไป
ไม่เล่นขอบอ่ะเออขอบเออ
เออขอบอะไร
เอา
ขอบคุณ
บอกกูบอกขอบคุณบอกคุณขอบฟ้า
ขอบ
โอเค
อะ
เอาไป
โอเคโอเค
แทแดแดด
ไอ้ตังเอา
แทแทแดแทแดแด
เฮ้ยขอบคุณ
ขอฝาไอ้เหี้ยจะเต็มหัวเลย
เฮ้ย
ผ่านมังกร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วขอจบคลิปนี้ไปเป็นไม่ดีกว่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งดีวะกำลังมันเลย
อีกคนก็มุ่งจะเล่นอีกคนก็จะมุ่งจบอย่างเดียวเลย
เฮ้ย
เหนื่อย
มันไม่เจ็บหรอกจริงถ้าเจ็บบอก
อ๋อ
เจ็บบอกเจ็บถ้าเจ็บบอก
แต่เจ็บบอกเจ็บ
ถ้าไม่เจ็บบอก
เออ
ไม่เจ็บ
เพราะเราคือตลก
อ่า
เพราะเราคือตลกรูปหล่อ
ไง ฮะดียังนับเลขยังนับเลขภาษากัมพูชา1 2 3 4
กองเกงไก่กง ไม่ดาวไม่ดาวอ่ะ
เอ้ยตำไหนมาเฮ้ย
ใช่เหรอวะ
มันมุ้ยมีป้ายกระบูนไหมเหรอ
เอาไหมเอาไหม
มึงไม่นับได้ไอ้เหี้ย มุยปีใบกระบุน
เออ เออ ยัง1 2 3 4
มุยปีใบกระบุน
เป็นเวียดนามเวียดนาม1 2 3 4
ฮะกองเกงไก่กง
4 4 3 3 3 3
เฮ้
นี่ไง
นี่
ไง
ช่วงนี้เป็นช่วง
ไง
Buffalo Brain BUFFALO TALK EP พิเศษผมมาเล่นมุกให้ฟังเฉยๆไม่มีที่อะไรมาก จริง
เออไม่มีอะไรหรอก
เออคลิปมันจบไปตั้งนานแล้วไอคลิปเคี้ยตรงเนี้ยคือ ไร้สาระไอ้เหี้ย
ไม่มีสลายอยู่แล้วตั้งแต่แรกก็ไอ้เหี้ย
เอางี้แม่ เฮ้ยตังเปิดกล้องนี่ตังเปิดกล้องหน่อย
ไม่เปิด
เฮ้ยมาเล่นเกมกันหน่อยมาเล่นเกมกันหน่อย
เล่นเกมเล่นเกม
ผมไม่เล่นเอาเลยเอาเลยเอาเลย
คือโอ้โหแบตกูก็เหลือ15เหี้ย
เกมอะไร
เฮ้ยไอ้ตังเปิดกล้องอยู่วะ
เนี่ยบนโต๊ะกูเนี่ยมีของให้เล่นเพียบเลยเว้ยมึงจะต้องร้องเพลงที่มันมีสิ่งของในนั้นอยู่ในเนื้อเพลงเว้ย
เอ้ยไม่ต้องร้องเพลงแร่แร่เพื่อนกูแร่ได้
อ่าได้แหล่ได้แหล่คือ
ไอ้เหี้ยหน้าเพื่อนกูก็เท่ว่ะ
เอ้ย เอ้ยไอ้คนนี้
ไอ้เหี้ยเล่นไม่นัดอีกแล้ว
แร่ไม่ได้ไอ้คนนี้ไอ้ตังมึงแร่มึงแร่
อ่ะเริ่ม
เรื่องอะไรอ่ะ
ไอ้กูหยิบแร่มึงแร่นะ
ถ้าเป็นกูไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเอ้ยสดๆเลย
เออยังนาฬิกา แร่เลย ดึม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 
เอ๊ะ
ดึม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 เอานาฬิกา
คิดไม่ออก
เฮ้ยเอาแบบตอนเล่นกันดูวะ
โอ้โหตอนนั้นกูสมองโอ้โหสุดยอด
ไม่ได้ซ้อมนาน
ตอนนี้ตื้อไปแล้ว
ไม่ได้ซ้อมนาน
โอ้ไอ้ ฟิลมึงเอาเลยอย่าร้องเป็นเพลงไอ้เพื่อนกูร้องได้
สมมติว่าเป็นเป็นแว่นตาแว่นตา
แว่น
กูร้องอ่ะเป็นแรปนะเป็นแรปนะ
เออเป็นแรปเป็นแรป
อ่ะได้ได้อะไร
เอาแล้วเอาแล้ว
แรปได้
ก็ได้เอ
เอาแล้วฉีก
ไป
อ
เว้ยฉีกเว้ย
อย่างแว่นมาเลย
เออ แว่นเอาแว่นนะ
อ่า ไอ้ที่เขาใส่เขาเรียกว่าแว่นตาแต่ว่าตัวผมนั้นนะชอบดูดกัญชา
อ่า
เอออ่ากุญแจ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 
แล้ว กุญแจ
กุญแจกุญแจ
กุญแจเขาไม่ เปิดประตูไอ้
เอาผ้าผ้าผ้าเอาผ้าผ้าผ้าเอาโฟมโฟมโฟมเอาไอ้เหี้ยกูเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาผ้าเลยเอาผ้า
เฮ้ยขอเลือกมั่งขอเลือกมั่ง
ไอ้ฟิวมึงไม่ต้องถึงมึงเดี๋ยวกูเอง
ฮะ
นี่
อ่ะ
นาฬิกา
นาฬิกาเขาไว้ดูเวลา ตอนนี้มันให้กูแรปมากูบอกเลยกูอยากจะขอลา
อ่ะ
ไอ้อย่างซันซิล
ซันซิลเขาไว้ไปสระผมเขาไว้เอาไว้สระผมกูบอกเลยตอนนี้กูอยากจะตบพระสงฆ์
อย่างโฟมล้างหน้า
โฟมล้างหน้าเขาเอาไว้ล้างหน้า แต่ว่าตัวผมนั้นผมบอกเลยผมชอบยาย่า
อย่างแปรงสีฟัน
นี่
แปรงสีฟันเขาไว้แปรงฟัน แต่เธอแม่งโคตรสวยเย็ดแม่โคตรหน้าฟัน
เฮ้ยเอาปูที่ปู
นี่อย่างแป้งเย็น
แป้งเย็นเขาเอาไว้ทาตัว แป้งเย็นเขาเอาไว้ทาตัว แต่ถ้ายาสระผมเขาไว้สระหัว
อย่างลิปมัน
ลิปมันเขาไว้ทาปากผมบอกเลยไอ้เหี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าดาก
อย่างแก้วน้ำ
นี่
นี่อันนี้เขาเรียกว่าแก้วน้ำเขาไว้ใส่น้ำเอาไว้ให้เรากิน เพราะว่าเรากินมันไม่เหมือนกับเราชิม
ไอ้อย่างไฟแช็ก
เริ่มหลุดแล้วสัตว์เริ่มหลุดไฟแช็กเขาไว้จุดบุหรี่
เหี้ยช็อต
เออ
ช็อต
เออเอ้ยเอาไปยังไฟแช็ก
ไฟแช็กเขาไปจุดบุหรี่ถึงผมจะไม่มีบุหรี่แต่ผมก็โป่งโป้งนะครับผม
อีแกไง <laughs> เงียบดิสัตว์
จบเชี่ยมาก โอ
ไอ้ที่มึงส่งมากู
้
อึนอะคือกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
แล้วมันก็ทำเกมพังใช่ไหมกูก็ต้องนึกเกมใหม่เดี๋ยวมีอะไรกูวะ เออคุณไม่ออก
นึกว่า
กูไม่ออกอ่ะ
อย่างเอาจังหวัดไหนที่มีหล่อเรือเงี้ยเออจังหวัดในสามพยางค์เงี้ย
อืม
ไอ้ตังบ้านมันอยู่ไหนวะตัง
ฮะ
บ้านมันอยู่ไหน
เอออยู่ที่เดิม
โอเคเอ้ยดูคนนี้ดูคนนี้ เอ้ย
<laughs>
บ้านมันอยู่ไหน
เลยหนาว
บ้านไหน
อยู่ห้วยทราย
อยู่มากี่ปี
อยู่มา4 ปี
เฮ้ยกูอยู่มา5 ปีเลยกูไม่เจอมึงเลย
ย้ายแล้ว
เอาย้ายไปอยู่ไหน
ย้ายไปอยู่เพชร
อยู่เพชรอยู่มากี่ปี
อยู่มา5 ปี
อ่ะทำไมกูอยู่มา6 ปีกูไม่เจอมึงเลย
กูย้ายแล้ว
อ่า เฮ้ย
<laughs>
ข้ามข้ามข้าม
เฮ้ยมันต้องเป็นนครเนี่ยกูอยากฟันนครนะคนนคร
นคร
เฮ้ย
คนนคร
บ้านไม่ไหนเอ้ยเป็นคนใต้นะเป็นคนใต้คนใต้
คนใต้ครับคนใต้
คนใต้ขอให้เล่นละครเก่ง
คนใต้
ครับผมคนนครคนนคร
คนละครคอนศรีธรรมราช
นครนายก
เฮ้ยคนใต้ว่าเล่นละครเก่งอย่างบทดีใจ
ครับ
ดีใจมาก ดีใจที่สุด อย่างเศร้า เศร้ามาก เศร้าที่สุด ทิ้งเราไปทำไม อย่างโกรธ
เอาไว้ไว้สัตว์
โกรธมาก
เป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
โกรธที่สุด
มึงคุยอะไรอ่ะ
เอออย่างนักเลง
เออ
นักเลงมาก
ไอ้น้อง
นักเลงที่สุด
ทางนี้พี่เดินมาก่อน
เฮ้ยนักเรียนใจเป็นตุ๊ด
ว่าอีดอกทองไอ้สัตว์ ครับครับ
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
ไงเอ้ยไอ้ตังค์ทำดิพ่อกูทำอาชีพอะไรตังค์ทำ
ปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ยพ่อทำอาชีพอะไรวะ
แป๊บแป๊บนะ
เฮ้ยพ่อกูทำเกี่ยวกับธุรกิจการบิน
เป็น
ขายแมลงทอดป่ะ
คนขับเครื่องบิน
ขายแมลงทอดป่ะขายแมลงทอดใช่ไหม
ครับ
<laughs> มึงเออเว้ยพิธีกร
เฮ้ยพวกอย่าไปท้อแล้วแม่ทำงานอะไร
แม่ทำเกี่ยวกับจิวเวลรี่
เฮ้ยขายเพชรขายพลอย
โอ้ยขายทับทิมกรอบ
เฮ้ยได้ตัวหลังได้ตัวหลั
<laughs> บายกูตื่นมาแล้วไอ้เหี้ยกูหัวเราะที ฟุกกูถามจริงนะมึงอัดอั้นเหรอมึงไม่ได้เล่นมุกกับใครมาเหรอ
เฮ้ย อันไง
เก็บกดไอ้เหี้ย อ่ามีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
รออยู่นะ
อะไรนะ ว่าอะไรนะ
มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เอาละเอาละไหน
ถึงไงคิดถึงคิดถึง
เรื่องภาษาเนี่ยเป็นไงบ้างเรื่องภาษาใครชนะ
ท่าอะไร
โอ้อังกฤษจะเป๊ะทุกคำไอ้พวกเอาดิ
อ่าเมื่อกี้
อะไร
อ้าว
ภาษาอะไรวะ
ไม่มีไรไม่มีไร
อ๋อ
เดี๋ยวเถอะ
เอ้ยไอ้ตังยังพระภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
มัง
อ๋อยังพระเครื่อง
มอเตอร์มัง
ยังพระนอน
จะง่วงมั้ง
ยังมึงอะ
อะไรอะ
ไอ้มึงก็ต้องบอกพอแล้วมั้ง
อ๋อ
เอาไม่ไม่ไม่ข้ามไป มัน
เอาอย่างภาษาอีสานมึงได้ไหม
ภาษาอีสานเฮ้ยคนนี้ ภาษาอีสานภาษาอีสานมาพูดมามึงพูดมา
เฮ้ย
มึงพูดมา
ยังกระทิง
กระทิง
กระเทียง
กระเทียงอะไรเงี้ย่
นี
ยี่ใช่เหรอวะ
ยังสมเสร็จ
อะไรนะ
สมเสร็จสมเสร็จ
สมเสร็จ
มึงเอาง่ายๆได้ไหม
<laughs>
แต่ละคำ
อ่ะอย่างภาษาอีสานได้ไหม
ได้ได้โอ้ย
ขอบคุณครับ
เขาไปถามว่าสิ
ยัง อย่างพ่อนี่
ภาษาอีสานได้
เฮ้ย
แหละพ่อภาษาอีสานเลย
ได้ได้ภาษาอีสานได้
ไม่ได้
พ่อภาษาอีสาน
เพราะ
อีพ่อ
อ่า
อย่างแม่อะ
อีแม่
น้องสาว
อีหลา
แล้วเมีย
อีเหี้ย
อีฮี
มันต้อง
เฮ้ยเขาร้องอะไรสาวเขาร้องว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยภาษาอังกฤษมึงได้กันไหมภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
เออไม่ได้ก็ไม่ได้ เออไม่ได้ก็ไม่ได้ อ่าอย่างภาษาอังกฤษเรื่องผลไม้ได้ไหม
ไอ้ยได้ได้ได้
อ่า
แล้วแก้วมังกร
แก้วมังกร
<laughs>
โอ้แก้วมังกรภาษาอังกฤษ
อ่า กูลืมไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ย ดีนะไอ้เหี้ยตังค์ในแทนได้เดี๋ยวนี่ก่อนนึกไม่ออกไอ้เหี้ยช่างแม่งแล้วกัน
อ้าวมึงจะปูมันละมันทั้งนั้นอะ
<laughs> ปูเสร็จแล้วเว้ย แล้วก็แบงค์ไปเลยเว้ยแล้วก็แบงค์เลยเว้ยไอ้เหี้ย เอ้ยเอ้ย สมมติว่าเด็กชินารีนะมึง เล่นเล่นเกี่ยวกับดิกชันนารีดิเออกับ
อ่าอ่าอ่า
เล่นยังไงอะ
เออ คิดมุกสดไอ้เหี้ย
อ่าเอาเลยมา
เออเกี่ยวกับดิกชันนารีอะไรเอามึงก็เล่นดิกูแค่บอกเฉยอ่ะเล่นเกี่ยวกับดิกชันนารี
ตอนนี้ ดิเชอรี่
เออ
กับดิเชอรี่มุก
<laughs> มึงดู
เออไม่ดูไม่ใช่อะไรเขา
มึงดู
เหมือนใครส่งมากระตื้อแบบเนี้ย
คุยนั่นไงกันดิเชอรี่ พ่อ
เอออย่าง
ดิกชันนารีนี่
อ่ะ
ดิกชันนารีนี่อันตรายมาก
เป็นไงวะ
ทำให้คนตายได้
เฮ้ยมันตายยังไง
วันนั้น น้องสาว
เออ
พูดแล้วเศร้า
เฮ้ยอุ้ยน่าเศร้าใจจะ
น้องสาววันนั้นเข้าไปที่ร้านค้า
ไปร้านค้า
เพื่อไปซื้อดิกชันนารี
ไปซื้อดิกชันนารี
จังหวะนั้น
จังหวะนั้นยังไง
น้องสาว
ดู
กำลังเดินกลับบ้าน
กำลังกลับบ้าน
กำลังเดินกลับบ้าน อยู่ดีๆเขาก็ล้มลงไป
ลงไป
เขาล้มลงไปมึงบอกเลย
ตอนนั้น
อ่านดิกชันนารีไปจนปวดหัว
อ่านดิกชันนารีจะเยอะไปถึงปวดหัวถึงล้ม
ไม่ใช่
เป็นไง
โดนรถชนกำลังเดินข้ามถนนเข้ากลับบ้านพอดีเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม
โดนรถชน ฮะ นี่ก็ต้องคดีพลิกแต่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 แทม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 
หัวหมอสุดๆเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เนี่ย อ้าวเยี่ยปิดกล้องหมดแล้ว
เป็นไงล่ะเป็นไง
โอ้ยกูเหนื่อย
เป็นไงล่ะ
ไง
เออ
ไง
ก็ ไม่ผ่านเออ อ่ะสมมติเกี่ยวกับเดี๋ยวไอ้ที่มันหายไปไหนวะ
ที่มึงข้ามอ่ะ
นี่กูหาไม่เจอ
เฮ้ยมึงข้ามเฮ้ยเดี๋ยวมึงข้ามแบบงงๆเงี้ยเหรอ
ฮะ อะไร
เหี้ยข้ามมุกเป็นขี้เลย
เอ้ยสม
มึงข้ามงงๆเงี้ยเหรอ
ไอ้มึงลองเกี่ยวกับเล่นเล่นเกี่ยวกับไอ้นี่ดิ
ไอ้พวก
เอาอะไรครับเนี่ย
เอ้ยมึงลองเล่นเกี่ยวกับไอ้นี่ดินี่
ไอ้เลขข้อมือ
เออเออข้อมือ
เลทเข้ามือ
<laughs> ดูหน้าอย่างเงี้ย
เราตอนนี้เอาน้องสาวไปซื้อเลทข้อมือ
ไปเลขข้อมือ เออกูคิดก่อนเอาไปดิ
เฮ้ย
นี่
อี
วันนั้นผมเดินไปซื้อเลทข้อมือ
มั่นใจไหมมั่นใจไหมมั่นใจไหม มั่นใจ
ไม่
มั่นใจ
ไหมมั่นใจ
ฮะ
กูมั่วเลย
อ่ะ
วันนั้นเว้ยไปซื้อเลทข้อมือใช่ไหม
อ่ะ
อ้าว แบตจะหมดไอ้สัตว์
อ่ะ
วันนั้นเว้ยเดินไปซื้อเลทข้อมือมา
อืม
มันจะอยู่อีกฟากหนึ่งของถนนแล้วมันจะเป็นจังหวะของสี่แยกไฟแดง
อ่า
ผมกำลังยืนซื้อเลทข้อมืออยู่อยู่ดีป้าคนหนึ่งเดินข้ามถนนมา
อุ้ยปลาเด็กข้ามถนน
ได้คนเดินข้ามถนนมาถามว่าไอ้หนูไอ้หนู ถนนฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหน ผมบอกว่าอยู่แล้วผมบอกว่าอยู่ฝั่งนู้นครับป้า ป้าบอกไอ้โกหก
ทำไมวะ
ก็ไอ้คนฝั่งนู้นบอกกูว่าอยู่ฝั่งนี้
นั่นเด็กข้อมือไปซื้อร้านฝั่งนู้นไง
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ไอ้ก็ต้องคดีพลิกแต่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 แทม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 
หัวหมอสุดๆว่ากูจะอายว่ากูจะอายถ้าออกยูทูบไปว่ากูจะอายอ่ะ
ไง ไง ไอ้ดิ
ไอ้สัตว์เหี้ยในเฟซกูแบบคือในเฟซกูแบบดึงแบบขึมเลยแบบเท่เลยแบบโคตรแบดอะไอ้สัตว์
กูเห็นแล้วไอ้เหี้ย
เป็นไงล่ะเอายูทูบทีนี้มายังไงเป็นคนปัญญาอ่อนไหนเหี้ย
อ่ะ อ่ะอ่ะก่อนจบฝากช่องฝากพวกร้านค้าหน่อยกันดีกว่ามา
บอกเลย
ครับผมอยากได้เสื้อสวยๆเสื้อคลิปเดี่ยวผ้าบางแบบนี้นะครับก็ไปที่ร้านผ้าไว้
มันไม่เห็นภาพมันไม่เห็นภาพ
เฮ้ยได้ที่เหลืองมันเนี่ยเฮ้ย
หอมด้วยไอ้เหี้ยเพิ่งซัก
น้ำหอม
หอมน้ำหอม
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
สับปะรดสับปะรด
ไหนไหน
นี่ตัวนี้นะครับผม
มึงบอก
ก็จะเป็นเข็บเดียวครับผมผ้าบางผ้า50
อ่ะ
50นะครับ ของป้ายเบสครับ Food on the Loom นี่ครับผมสวยๆอย่างนี้หรือว่าจะมีป้ายอื่นก็มีนะครับผมไปดูที่ป้าหวายได้ครับผมเต็นท์สีส้มร้านพี่ป๊อปครับ
มีกางเกงไหม มีกางเกงไหมกางเกงขายไหมมีกางเกง
มี
ขอดูกางเกงหน่อยขอดูกางเกงหน่อย
<laughs>
บอกเดียว ดูกางเกง
เฮ้ยชื่อมันเอาจริงไอ้เหี้ยเอาจริง
นี่เหี้ยเด็กก็ได้ไหน
เดี๋ยวไป
เฮ้ยฟุกกางเกงไหนสวยว่ะขอดูเลย
เฮ้ยค่อยดูกางเกงค่อย
โอเคโอเคได้ได้ได้
นี่ครับ
มีเสื้อไหนไหมมีเสื้อไหนไหม
กางเกงสวยที่มีที่ร้านก็มีนะครับแต่ว่าอาจจะมีกางเกงยีนหรือว่ากางเกงยี่ห้ออื่นครับผมเพราะมันเป็นร้านมือสองอันนี้เป็นดิกกี้ครับผมถ้าอยากได้กางเกงสวยๆก็ไปที่ร้านได้ครับผม บ็อกเซอร์ไม่มีขายกางเกงในไม่มีขายนะครับผมขอบคุณครับ
ไอ้บ็อกเซอร์ตัวนี้จะหามันมาจากไหนเดี๋ยวเปิดให้ดูให้ชัด
ขอเพื่อนมาไม่รู้หรอกเฮียขอไม่อยากรู้หรอก
เออก็มีเท่านี้แหละ
ไหนๆก็ถอดไอ้สัตว์
เนี่ยกูคือมึงไปเนี่ยมันวางใส่กูแล้วเนี่ย
ไหนๆก็ถอดไอ้เฮียกูนอนเลยดีกว่าไอ้สัตว์
เฮ้ยมาบอกว่าเสื้อนี่มีความสามารถอะไรไหมใส่แล้วเป็นไง
เฮ้ยเสื้อใส่เป็นไมเคิลแจ็คสัน
ใช่เหรอ
กูไม่ได้ใช่มึงใช่มึงใช่กันนี่ตัวนี้ก็ร้านผมครับเอาดิเต้นดิสัตว์เต้นดิ
ไม่เอา
เฮ้ย
เออ อ่ะโอเคอ่ะฟุกมีอะไรจะพูดไหมต่อไป จบคลิปละ
ไปก่อนไปท่องนโมเลยท่องนโมเลย
อ่ะ ท่องนะโมสามจบ
ไปฟังเพลงข้าวมันไก่ ยังไง
ไอ้เหี้ยดิแก
เดี๋ยว
ไปอยู่บางแคเธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่
หาดใหญ่
ไปอยู่หาดใหญ่ สามวัยขายข้าวขาหมู ไปอยู่พัทยา เธอช่วยป้าขายสบู
สบู่
่ แม่ชวนตู ขายข้าวหน้าเป๊ะ
เป็นไง
จำได้แค่นี้ปะลืม
สอนเพชรลองสอนเพชรโชว์กันดิ
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน
ขอแอคคาราบาว
เพราะความจน ต่างดิ้นรนหางาน
เฮ้ยพี่แบงค์
เธอได้งานเด่น เป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
พี่ตูนมา
เฮ้ยตอนนี้เหมือนสุดแล้วเว้ยตอนนี้เหมือนสุดแล้ว
เออตอนสุดแล้วพี่ตูนมา
ตูใส่บ็อกเซอร์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่มีค่าตัวให้นะเล่นเยอะหน่อยนะไม่มีค่าตัวนะฮะ
ไอ้เหี้ยนั่น
ปิดคลิป
พี่คิดว่า
ปิดคลิป
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม
ไอ้เหี้ยต้องอย่างนี้โอ้กูชอบมึงว่ะโอเคครับท่านผู้ชมจบคลิปไปเท่านี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมมากด ช่างแม่งครับจบคลิปแล้วบ๊ายบาย